โอ้ยครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม GTA fivem ประเทศ Someday อีกแล้วนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับ ก็พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม Let's go โอ้ครับเริ่มคลิปมานะผมก็ได้เดินทางมายังฟาร์มแร่นะครับ ก็คือมาขุดแร่นั่นเองนะครับ แล้วผมก็ได้ขับรถพลิกคว่ำไปนะครับผม แล้วก็ขับรถไปเก็บแล้วก็ไปฟาร์มแร่นะครับ พอผมฟาร์มแร่เสร็จนะครับผมก็ได้เดินทางมายังจุด process แร่นะครับผมเราก็ได้ process แร่ไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ คืออาจใช้เวลาสักพักนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับผมขออนุญาต process แร่ต่อนะครับ พอผม process แร่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้เดินทางมายังฟาร์มขุดหินนะครับ แล้วก็ได้ทำการขุดหินนะครับ คลิปอาจจะสั้นนะครับ แต่การขุดหินจริงๆ และใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็เพื่อคลิปวิดีโอที่สุดยอด และให้คนดูแบบมีความสุขนะครับ ผมก็เต็มใจแล้วครับ เออ พอขุดหินเสร็จนะครับ ผมก็ได้เดินทางมายังจุด process หินนะครับ และเวลาตอนนี้อาจจะใช้นานหน่อยนะครับ ก็ไปกันต่อเลยนะครับ พอ process หินเสร็จแล้วครับ ผมก็ได้หลอดสมองลดแล้วครับ หรือว่าหมดนั่นเองนะครับ ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในเมืองนะครับ เพื่อจะมาซื้อของแล้วก็ไปจุดต่อไปนะครับผมพอถึงจุดต่อไปที่ผมพูดถึงก็คือฟาร์มตกปลานะครับ ผมก็ได้เดินทางมายังตกปลานะครับ แล้วก็ใช้เล่นมินิเกมที่มันให้เล่นนะครับ ก็คือกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี คิว นะครับ แล้วก็ R ด้วยนะครับผม ก็มันจะขึ้นตามหน้าจอมาแล้วก็กดนะครับ เออ ก็เนี่ยแบบเนี้ยเราก็กด W ครับเพื่อให้มันได้ของนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ปลาครับ มันก็จะสุ่มว่าเราได้ปลาอะไรบ้างนะครับ โอ้ยครับพอผมตกปลาเสร็จนะครับ ผมก็ได้มายังฟาร์มขุดแร่นะครับผม ซึ่งระยะเวลานี้ก็ใช้ระยะเวลาเช่นเคยนะครับ ก็เราก็จะทำวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เออ คือผมไม่ได้ทำรอบเมืองไง แต่ผมทำแบบนี้เรื่อยๆ โอ้ยครับพอผมขุดแร่เสร็จนะครับผมก็เอารถมาเก็บแล้วก็มา process แร่นะครับผม ก็เช่นเคยนะเราก็ต้อง process แร่เหมือนเดิมครับ ก็ใช้ระยะเวลาเช่นเคยนะครับผมพอผม process แร่เสร็จนะครับ ผมก็ได้วนกลับมาขุดแร่อีกรอบนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำได้สองรอบนะครับ เออก็คือมาหนึ่งครั้งสามารถทำได้สองรอบนะครับ ก็คุ้มๆเลยนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องมาอีกอีกครั้งนะครับ ก็คือมารอบเดียวพอทุยเออ คือเข้าใจไหม ก็พยายามเข้าใจนะครับผมก็ทำเช่นเคยนะครับ ขุดแร่เสร็จแล้วก็ต้องมา process แร่ถูกไหมล่ะครับ เออ ก็ทำแบบนี้วนๆไปแบบเหมือนเดิมเลยทั้งคลิปนะครับ แล้วถ้าบอกว่าเหมือนเดิมทั้งคลิปก็คือต้องมาขุดหินอีกรอบนะครับผม เออ ก็ช่วยกันรับชมคลิปให้จบกันด้วยนะครับ คลิปก็สั้นนะครับ ก็ไม่ได้ยาวมาก ก็รับชมคลิปให้จบแล้วช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม อ่า พอขุดหินเสร็จนะครับผมก็ได้เดินทางมายังจุดโพเสกหินนะครับแล้วก็ได้ขับรถชนรถคนนะครับคือเขาจอดคือเขาแบบไม่จอดอะไรครับก็คือที่ที่แบบที่เก็บรถก็มีนะครับคือเขาไม่เก็บเองนะครับคือไม่ได้ผิดที่ผมเนี่ยเออ แล้วก็เห็นผู้สาวนะครับว้า แล้วก็มาตกปลาอีกแล้วนะครับผมเออก็ไม่ต้องงงนะทำไมหลอดเลือดผมลดนะครับก็คือเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางนั่นเองนะครับ เออก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ยาวๆครับผม พอเข้ามาในเมืองครับผมก็เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับก็มีปัญหากันเล็กน้อยครับก็ทำให้ผมเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อย่างในคลิปเลยนะครับแล้วหมอก็มาชุบนะครับ เออ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาขุดแร่ต่อนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็ทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับวนเวียนไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับก็เจอผู้สาวอีกแล้วนะครับผมว้า พอขุดแร่เสร็จแล้วผมก็ได้มาโผล่เสกแร่นะครับก็คือทำแบบวัฏจักรนะครับก็คือวัฏจักรขุดแร่นะครับ เออ เราก็ต้องทำแบบนี้วนเวียนกันไปเรื่อยๆครับอาจจะน่าเบื่อนะครับแต่ก็เพื่อคลิป นะครับคือผมก็น่าเบื่อแหละเพราะมันเหนื่อยนะครับ พอบ่นกับตัวเองเสร็จนะครับผมก็ได้มาขุดหินต่อนะครับ แล้วก็ไปโพเสกต่อเลยนะครับผม พอผมโพเสกหินเสร็จแล้วผมก็ได้มาตกปลาต่อนะครับผม หลังจากตกปลาเสร็จนะครับผมก็ได้เดินทางมายังจุดขายของที่ฟาร์มนะครับก็คือพวกปลาพวกแร่นั่นเองนะครับ แล้วผมก็ได้เดินลงจากรถนะครับแล้วก็ไปขายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บาย